แต่หาตัวมาประกอบมันหล่นนะ
อืม
ครับ
อืม
มันก็เลยอันเอาหากับหนึ่งลงก็เลย
อืม
เอาตัวลงกระดังของเก่าแล้วเลยเลยศูนย์มาทำหามันก็เลยลงส่วนก็บัตร
อืม ครับ
ลงส่วน
เออ
นี่เรียกหาทั้งไตนะ
อันนี้งวดที่ผ่านมาบ่ครับ
แมน
อ่างวดที่ผ่านมา
คือส่วนมากตัวสองตัวนี่เรียกตัวเขาทำใครบ่ใครรู้ดอกนี่
อันนี้งวดที่ผ่านมา เอฟ ซี ครับของปูของปูนี่งวดที่ผ่านมานี่
รุด
รถ
เนี่ยถ้าจับตัวประกอบบ่ถูกนะนี่คือเจ็ดกับแปด้นี่
โอ
อืม
ครับ
เจ็ดกับแปดบนล่างนี่
อืม
ก็เขาเอาหนึ่งเอาศูนย์มาแทนหานี่แหละมันก็เลย
ค่ะ
อืม
โอ้ที่ที่จริงเลขมันมีอยู่แล้ว
แมนนี่เด้
ครับ
บักหานี่เลยศูนย์มาทับไป
โอ้
อืมที่เรียกว่าหาเอาศูนย์มาทับซ้ำ
<laughs> แม่นี่เด้ แม่น
บ่มักบักหาบ่ครับคือศูนย์มัน
อ้าว
มันก็เอาตัวลงกับที่นั่นอยู่แล้วเพราะว่ามันสิมาทับกันความหมายน่ะ
ครับปู
อ
ค่ะ
ถ้าเขาลงหาไปมันก็สิบักหาเจ็ดหาแปดก็คือเอา
ืม ครับผม
อืมจะลงสวนไปก็ดังคือเก่า
อ๋อ
ดัง
อ่า
ก็หมายแม่นเลยลงไปเลย
คือเก่าอีก
โอ้เอานี้เอานี้ดัง
อ่า
<laughs> อันนี้ดังมันก็เลย
อ่า
ก็เลยบ่เขาเลย
บ่เขาเลย
โอ้
อ่า
โอ้เอาอย่าเอาหนีเด้อปูบัดนี้มันดังโพด
เอา เอาครับผมเนาะอ่ามาติดตาม
<laughs> อืม ครับผม
ชุดแนวทาง
งวดนี้ก็
ต่องวด
อ่า
คือตัวนี้คือบักเจ็ดกับแปดละเข้ามานี่
ครับ
หลายงวดเลยเด้
อ่า
เลขเลขตัวอย่างนะ
ครับ
แต่ตัวนี้มันก็สิดังอีก
ค่ะ
ฮะ
ซ้ำกันกับบักเจ็ด
โอ้
ดังอีกบ่ปู
งวดนี่
แม่นคือเลขเลขตัวนี้มันซ้ำกันกับบักเจ็ด
ครับ
ค่ะ
เออเพราะส่วนนี้มันมาโดดแล้ว
อ่า
อ๋อ
เออบ่ได้ก็สิเฮ็ดเป็นคือกันอืม
ครับ
อืม
พอของเฮาเฮ็ดมา สองสาม ปีคือคือส่วนนี้เฮาเฮาเฮ็ดโดดเลยเออคือเป็นตัวอย่างมาบ่ใครรวด
อืม อืมเป็นหลักมาตลอด
แม่นเป็นรักบนล่างเห็นปะ
อืม
ครับผม
เจ็ดกับแปดนี่บนล่างเด้
อืม อืม
อืม
นี่เครื่องล่างก็นี่หาตัวมาประกอบบ่ได้มีตัวประกอบจริงนี่ก็ได้รวด <laughs> บักหาสมมุติไป
โอ้ห้าเจ็ดได้บางหนึ่ง
อืม
แม่น
อืม
เจ็ดกับแปดหานี่งวดนี้คือตัวตัวนี้คือแทนบักเจ็ด
โอ้
แล้ว
ตัวซีตัวซีนี่แท่งบักเจ็ด
แม่นตัวมันสีดัง
ครับ
สี่
แม่น
อืมอย่าอย่ามาดังเด้อซีมาแทนครับผม
อืม
มองมาหันนะตัวเดียวกันนี่
เออ ครับผมเออเออ
นั่นแหละคือเจ็ดอ่ะ
เออ
เจ็ดมันมาจากไสน่ะเจ็ดอ่ะ
ครับ
นั่นแหละมันดังงอนอันมองจุดมันน่ะจุดเดียวกันกับบักเจ็ด
อืม
งวดก่อนคนหมายซีนี่แม่น
โอ้จุดเดียวกัน
อื
แม่นจุดเด่น
ม
ครับผม
บนล่างเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามแนวทางปู่เจ็ด
เอา
เต็ม
สองนะ
บาดนี้ปูสิเฮ็ดให้เบิ่งครับพี่ครับ
อืม
สุดเต็มสุดเต็มสุดเต็ม
ตามแนวทางต่องวด
เอาสุด
โ
ปู่เจ็ดสองนะพี่น้อง
เดี๋ยวลง
ต
ลง
เด้อ
เต็ม
ลงไป
สี่กับห้านี่ติปู
แล้ว อืม
อย่ามันดังเต้
อืม
มันบ่เป็นบ่ย่านมันดังมันดังดังอยู่แล้ว
โอ้มันดังแล้ว
โอ้
ต่อไปนี่เจ้าก็เห็นเพ่นพ่านเลย
โอ
เห็นเพชรพันโอ้
้
อืมที่
ย่างดูเนาะปู
คือ
อืม
ตามท้องตลาดสิบ่มีเลยสำหรับเลขติดตัวนี้
แม่น
อ่า
แม่น
ปาดโทษปาดโทษปาดโทษ
พอคือจุดเดียวกันกับบักเก็ตนะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ผมคือจะมาให้
แม่นคือบักเก็ตเนี่ยไปใช้กะหาซื้อไว้
ดังทั่วฟ้าเลย
เออ
ค่ะ
อ่า
อ่าสำหรับปูเจ็ดสองครับพี่ครับอืม
อืม
เราจะลงตารางให้
ลงตาราง
อืมอ้าว
ลงตารางก่อน
เอาบัดนี้ปูสิลงตารางให้เอา
อ่า
เพิ่งจะลงมาเดี๋ยวนี้ปู
ครับพี่
บ่ให้ลงนี้คือเสียง
ป้า
โอ
สนไว้ว่า
ดที่โทโอ้
โอ
้
แตก้ตึ้มมาเดี๋ยวพี่น้อง
ครับผม
เอาลงตาราง
นะเอากันสดๆเลยพี่น้อง
แต่ล่างมาหันแต่ล่างมาหันคือเออคือเสียงสวนเนาะ
อ่า
เชียงสน
อืม
บอกหมดกว่านะ
อืม ครับผม
บักหาวสวนทับไปก็ไปอารัด
อืม อ่าเอาปูจะลงให้นะพี่น้องเด้อ
ลงตารางแล้วเมื่อกี้ไม่ซีกับหา
อืม
เก้า
เอา
ศูนย์
ศูนย์
อืม
นี่ขีดออกกัน
นี่ฟู
หืม
มีอ่า มีสี่มีห้ามีหนึ่งมีสองมีเก้ามีศูนย์
จับถ้าจับก็คือท้องตัวยั่งนี่เอาหมวดนี้เลยนี่สองสูตรสองตัวมาตัวนี่จับใส่ตัวนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ สองตัวมาตัว อืมใส่เลย
โอ้ซีก็ผาอย่าง
แม่นคือจับใส่นี่ คือหนึ่งสี่หนึ่งหาสองสี่สองหาทำไมแหละ
อืม
ค่ะ
โอ้ไขว้กันอยู่นี่บ่ปู
แม่น
จับมาจับไป
นั่น ถ้าผู้ทุนหน่อยก็แค่สองคู่นี่มันใส่ก็ได้พอ
โอ้
อืม
หนึ่งสี่ หนึ่งห้าสองสี่สองห้า
แม่นสองสี่ แม่นคือจับสี่กับหาเพราะอันนี้บนล่างแล้วนี่เขาอย่างที่นี่
อืม ครับผม
นั่นแหละมันจะบหลายตัวนะ
อืม
สูตรมันนะเจ๊ มันเข้า
ลงกับข้าว
อืม
เลขเจ็ดนี่งวดงวดนั่นกับมองสี่กับหาแล้ว
ค่ะ
อืมมันเป็นเก้ากับศูนย์
อืม
ครับ
เอาเจ็ดมาจับนี่เจ็ด
ค่ะ
อืม
เก้าเจ็ดศูนย์มันออกเก้าเจ็ด
อืม
แต่งวดมาหันนี่นี่
เอ้า
คือคือเจ็ดกับแปดนี่เอาหามาจับนะ
อืม
ค่ะ
ห้าเจ็ดห้าแปดงวดนี้มันเป็นตัวนี้
โอ
คือคือตัวตรงมันนี่นี่คือสองสี่สองหาแหละ
้
อื
ครับผม
อืมอัน
ม
อันเบิ้งข้างนอกมัน
สองสี่สองห้า
เนื้อตัวตรงมันถ้ารถมาคือแค่ตัวนี้
อืม
นั่นแหละ
อืม
ถ้ามันมันเข้ามา สองสามงวดแล้ว
เอามาหลายหมื่นครับปู
สองสี่สองห้าบ่ปู
โอ้สองสี่สอง
แม่นงวดวันนี้เป็นตัวนั่นแหละ
อืม
อืม
แขนเป็นแขก
อืม
ทางเดินทางนั้นเลย
ทางเดิน
ข้างยางข้างยาง
แมน
อืมสองสี่สองห้าเน้นเน้นแต่ว่าอยากได้หนึ่งสี่หนึ่งห้าก็ได้
แมน แมน
บ่ปู
แมน ถ้ามันหลุดมากก็คือแค่นี้
โอ้ แต่ตัวนี้เน้นคือสองสี่สองห้า
แมน
ครับ
โอ
นั่นแหละ
อื้ ม
ใช่ละจับคู่แล้วบ่
สี่สี่หานี่มีโอกาสมานำกันบ่ปู
โอ้เพิ่นให้จับบอกอยู่ในนี่ติค่อยเอาติ
อืมอืมอืมนี่นี่สี่ตัว
เออค่อยเอาคือสองตัวมาตัวนี่สุด
ครับผม
อืม
ตัวของเขานี่ลังเทียเขาหอดรางวัลที่หนึ่งหมดเลย
หึ
ครับ
หกตัวนี่
โอ
อืม้
สูตรนี่มีอยู่สามคู่
มันบ่เป็นอันมันเป็นสามสูตร
โอ้มันเป็นสามสูตรติปู
แมนสองตัวมาตัวนี่ถ้ารถอันส่วนหนึ่งก็ที่ม้วนนี่ก็ได้เก้าหนึ่งนี่เห็นปะ
อ๋อ
อ
ครับ
อืมื
ม
มาบนล่างได้เออเก้านี่เรียนบนเรียนล่างมันผล
อืม
ครับ
มานี่อืมมามาเก้าเจ็ดนี่
อืม
ครับ
อืม
คือเรียก เรียกในตารางบ่ใครหลุดมันเป็นเลขสิบสามตัวสิบสองคู่
ครับผม
บางงวดก็เขาเขาสามตัวนี่ดู แต่ว่าเขารางวัลที่หนึ่งกับเขางวดหนึ่งบ่
อืม
โอ้โห
ในหกตัว
โอ
ปัด้โทษ
เขาพร้อมได้เลขในตาราง
เขาพันหกตัวพุ่นน่ะ
แม่น
ป๊าดตัว
อืม
นี่นี่เดี๋ยวเบิ่งนี่
เป๊ะ อืม
อืม
งวดวันที่สิบหก
ค่ะปู
ครับ
เอ่อเรียนแปดเนี่ยหกหกเนี่ย
ครับ
อืม
อืม
มันออกกัน สี่หนึ่งเจ็ด
ครับ
นี่แหละแล้วเจ็ดแปดสองนะนี่
อืม
โอ
แล้วก็ล่างหกเจ็ดนะนะนี่
้
โอ
เขาทั้งบนทั้ง้ล่างเลย
โอ้นี่นี่นี่หกตัวนี่
นี่ แล้วหกหกตัวรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนี่
ค่ะ
โอ
ครับ
้
สี่เจ็ดหนึ่งนี่แหละเออแล้วก็
อืม
อืม
เจ็ดแปดสองนี่นะ
โอ
ครับผม
นี่แหละ
้
รางวัลที่หนึ่งแล้วก็ล่างออกหกเจ็ดอีกบัน
โอ้ทั้งบนทั้งล่างเลย
คือไปปล่อยนี่ปล่อยเจ็ดสองกับแปดสองบ้านี่
ครับ
มันออกเจ็ดแปดสอง
โอ้
โอ
สามตัวเออ้
งวดที่ออกสามตัวเนาะปู
แม่นนั่นแหละ
อืมอืมโอ้ตารางนี่อันตรายตัวนี้ถ้าว่าตัน
แต่ล่างอันตรายมาเอง
รางวัลที่หนึ่งก็มีดิ
แต่ล่างอันตรายเลย
เอามีโอกาสแล้ว
บาง ส่วนมากมันเขาแค่สามตัวสองตัว
อืม
อ
มันบ่ใครนั่นดอก
ื ม
โอ้ส่วนมากสิเขาสามตัว
นอกจาก สามตัวเขา
สองตัวนี่ส่วนไหนบ่ครับ
มันก็เขาคือกันอือเขา
ส่วนลายจะเขาสามตัว
ตาลังเทียก็ลังเทียก็ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
โอ
ครับผม
อืม้บ่เขาบนกับเขาล่างนะ
อืม
มันเลยสามสูตร
ครับ
การ
บนล่าง
งวดนี้คืองวดสุดท้ายของปีมันก็บ่แน่มานอน
อัน ครับผม
ปลายปีนี่
อ
โอ
อืมื
้
ม
เอาบัดนี้ปู่สิตัดให้เป็นสองตัวบ่บัดนี้
นั่นแหละ คือเลขเนี่ยคือจับเอาที่นี่เลยนะ
ให้จับเอา
จับเอาจับเอาเลย
ความหมายน่ะ
อืม
โอ้บ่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 ตัดให้แต่ว่าให้จับเอา
จับเอา ให้จับเอา
อืม
ถ้าเขาเกิดลงอยู่จ่อมือมาจากสิลงไปไม่ลงไปมันก็สินั่นคือเขา
อืม อ่าอ่า
เออ
อืม
จากกี่
เอา
ก็ต้อง
โรงให้
ง่ายๆว่า
หายาก
เอาง่าย
ครับผม
นั่นแหละ
เอาง่ายๆว่าคู่เรียนของปู่กับมีสองสี่กับสองห้า
เออแม่นก็
อ่า
สองคู่ขอหรอ
ซ้อนนี่แหละ สองคู่นี่
เอา
อืม
อืม
เขียนไว้ได้ไปยังล่ะ
อืมสังเกตไว้แม่มาเจ้านะ
เอฟซีงงเด้อืม
อืม
อืม
สองสี่
อืม สองห้า
เออ
อืม
เขียนไปเลยเออ
แม่น คอหล่อเลยพี่น้อง
อืม คอรอเลย
เอาขอรอพี่น้อง
แขนเป็นแขน
นั่นแหละ
แนวทาง
อื
ปูเจ็ดสองนะคะสวัสดี
ม
โอ้ตัวนี้สองสี่สองห้าตัวนี้
แม่นนั่นแหละคือเอาสอง
อ่า
อืม
ตัวอย่างแล้วนี่เขา
สามตัวมาหนึ่งตัว
แม่นคืออาจจะเก้าสองห้าไปทาง
โอ
โอ
เออ้
อืม้
เก้าสองห้า
สามตัว
สามตัวเก้า
แม่น
เอาหลุดปากนะครับ
สองห้าอ้าว
เอฟ ซี ครับ
แน่เขียนเขียน
อ่าเก้าสองห้า
อืม
ห้าหรือหรือสี่สองห้าไป
เอา
โอ
ก็ได้เออ
เออโอ้้ครับผม
มันก็จะจ้อๆนี่ทับหน้าทับหลังนี่แหละ
อืม
อืมเอาวินเอาอยู่ในหัน
เออ แม่น
อืมพี่น้องเอ้ย
คือเนี่ยก็เรียนสองห้าสองสี่แหละ
อืม
สองห้าสองสี่
เน้นไปสองห้าสองสี่
อืม
ครับผม
อืมเอา
เออ
อืม
ปูยังบ่ทันได้ลงตารางเลยพี่น้องเด้อ
อืมตารางเพิ่งลง
บ่ทันลง
อ่า
เพิ่งเปิด
เออเพิ่งลงเปิดมา
มาแล้ว
เพิ่งเปิดมาใหม่ๆอืม
ใหม่ๆครับพี่ครับ
ไปเสิร์ฟเสิร์ฟเบิ่งก่อน
อืม
ครับผมเอาไป
เนาะแต่พี่น้อง เอฟซีทุกท่านได้เห็น
เอาไปตัดเบิ่ง
อืม
ประกอบกัน
อืม
นี่คือหลวงปู่ครับพี่น้องสูตรหลวงปู่
อืม
ฮะเพื่อนวะ
แขนเป็นแขน
เอา
ขอนเป็นขอน
เอาแต่ขนาดแดงจึงครึ่งหลวด
เออ
เขียนก่อนที่ก่อน
ชัดเจนพี่น้อง
อ่ะอันนี้เก็บไว้ก่อน
อืม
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 นี่พี่น้องครูมัน
เอา อืม
ปล่อยลักลอยมาป่องแล้วพี่น้อง
อืม
ครับ
อื
เพิ่นรุดปากออกมาแล้วเก้าเพิ่นว่า
ม คือจับอยู่ในหัน
เอ้ยแขนเป็นแขนเลยพี่น้อง
จับอยู่ในชุดตาราง
อืม
อืม
เบิ่ง
ผู้ใดมากับเก้าสองห้าเก้าสองสี่ไปสัตว์ตัว
อืม
อืม
ครับอืม
อืมเนาะ
เอาไปข้างบน
อ่ะอ่ะพี่น้องบาดเนี่ย
เอามึงแขนแขนอืม
เดี๋ยวไป เอา
แขนแขนครับเอฟซีครับ
เดี๋ยวอะไรไปสั่งกันอืม
เลขรุดมาแล้วพี่น้อง
เลขหลุด
อ่าเลขหลุดจากปูเกตสองครับ เอฟ ซีครับอืม
อ่า
นะครับนะแต่ว่าสูตรเถอะเบื้องแล้วแต่ว่าตัดออกมาแล้วคือมี
แม่น
อ่า
สองสี่กับสองห้าถ้าสามตัวนี่ชอบไปเลยเก้าสองห้าเก้าสองสี่ครับ
แม่นถ้าว่ามา
เอฟซีครับ
แม่นถ้าว่านั่นก็จับเบิ่งเอาอ่า
อืม
อืม
อ่าแคปหน้าจอ
ตัวสองตัวมาตัวนี่อืม
ครับอืม
บนล่างไว้
สองตัวมาตัว
อ่า
มาในปูฝันบ่ปู
มันจ่อๆมันก็ว่าใครท่านดอกฝันบ่เป็นตุ่มตามมาหันฝันมัน
อืม
อันนี้เหรอปู
บ่งวดก่อนน่ะฝันเห็นเลขเจ็ดอยู่ทั้งต้นไม้เนาะ
ครับ อืม
เจอเลยอยู่หลายตัวอยู่เด้เออ
เต้
อ๋อ
ก็มาเดือนสกาวครับบ่าวเฒ่าก็เลยว่า
อืม
อืม
เว้ยมันเจ็ดบนแล้วปู
โอ้อยู่อยู่ข้างต้นไม้เต้
ทั้งต้นไม้
แม่นเลขเจ็ด
อยู่
อ
มานะ
ทั้ง
ืม
อยู่ทั้งต้นไม้
แม่น
อืม
อ๋อ
บ่งวดก่อนงวดก่อน
หมดก่อน
เอาหมดก่อน
อืมเลขเจ็ด
อืมครับผม
โอ
อ่ะ
อืม
อ่ะ
้
อ่า
วันนี้ก็จ่อๆมันแหละ
ครับ
เอา
อ๋อ
ผมเอา
ถ้าย้ำอีก
ครับผมเนาะ
ครับผมให้เอาให้โชคให้มานครับเอฟ
อืม
ซี ครับอ่ะนี่คือสูตรของปูด้วยครับด้วย เอฟ ซี ครับ
ขอให้เฮงๆปังๆครับ
อืม